นี่นะฮะของเล่นใหม่น้องไอเดียนะครับ สั่งมาจาก Lazada นะครับ เดี๋ยวจะดูว่าไอเดียเนี่ย จะเล่นได้หรือเปล่า หรือชอบหรือเปล่าไอเดียชอบไหมลูก ชอบเหรอลูก ไอเดียชอบไหม อุ๊ย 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 ดูหน้าตา เฮ้ย ใครหัวเราะ อ่ะ อ่ะเดี๋ยวเอาไปกดไป อ่ะ แล้วลองกดให้พ่อดูดิ เฮ้ย เดี๋ยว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  นี่นะครับ ก็เป็นของเล่นฝึกพัฒนาการเด็กนะครับ ถามว่าฝึกยังไงก็ดูนะครับ นิ้วใช้นิ้วในการกดนะครับ ใช่ไหม
อืม อืม อืม
ให้พ่อเหรอ ไม่เอาเหรอ ไอเดียเอาไหม ไอเดียเอาไหมโทรศัพท์อ่ะ
นี่
อืม
นี่
โหลดิ โทรหาแม่อุ้ยดิ
หนู
โอ้แม่ไปไหน
ตรงไปไหน
มาหาไอเดียหน่อย
เด็กแม่หน่อย
<laughs> เพลินละทีนี้ อันนี้นะครับ ก็เป็นเครื่องที่สามนะครับ ของน้องไอเดีย เครื่องแรกยังใช้ได้ เครื่องที่สองพังแล้วนะครับ แล้วเครื่องที่สามก็เป็นเครื่องนี้นะครับ ต้องใช้เป็นปุ่มอย่างนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นสัมผัสน่าจะพังหมดนะครับ ใช่ไหมลูก เพลินเพลิน
พี่
เฮ้ยมีสีด้วย